ดูละครซีรีส์รายการวาไรตี้ซิทคอมฟรีโหลดได้แล้ววันนี้ที่ App Store และ Google Play อย่าลืมนะครับ สามารถดูผ่านเว็บไซต์ได้ด้วย oned.net
มันใช่แล้วแหละ มันถึงเวลาที่เราจะแบบมีครอบครัวจริงจัง ได้คุยกับ ทางว่าที่เจ้าสาวของผมไว้แล้วว่าเราน่าจะต้องแบบมีครอบครัวหรือ
ค่ะ ตกลงเป็น17 กรกฎาคม
17 กรกฎาคมครับ
เหมือนรักครั้งนี้มันสุกงอมแล้วใช่ไหมคะ
มันดีที่สุดแล้วแหละ เขา น่ารักน่ารักทุกอย่าง
เออ ขอถามถึงเรื่องยังมีข่าวลือออกมา
ครับได้ครับ
ว่าเรากำลังจะสละโสดแต่งงานนะจะแต่งงาน
ก็จริงๆแล้ว ด้วยวัยนะครับ มันก็จริงๆแล้วก็พร้อมแล้ว และจริงๆแล้วผมรู้สึกว่า จริงๆอ่ะผมไม่ได้ปิดพี่ๆนะ แต่ว่าผมแบบวางแผนไว้ มานานแล้ว แล้วก็รู้สึกว่า ถ้าแบบช่วงเวลาที่มันแบบเหมาะเจาะเหมาะสมอะไรเงี้ยเพราะผมก็ได้คุยกับ
ค่ะ
ทางว่าที่เจ้าสาวของผมไว้แล้วว่าเราน่าจะต้องแบบมีครอบครัวหรือว่า
ค่ะ
ด้วยวัยด้วยความพร้อมด้วยจังหวะที่มันรู้สึกว่ามันใช่
ค่ะ
เราก็เลยคุยกันแต่ว่า ก็ดูคิวดูอะไรกันไปกันมาอย่างเงี้ยด้วยความที่เราก็แบบ รับหนังไว้
อ่า
เราก็รู้สึกว่าเอ้ยถ้าเราจะแต่งงานเนี่ยขอเป็นช่วงเวลาที่แบบทุกอย่างเสร็จแล้วอะไรเงี้ย
ค่ะ
ก็เลยเนี่ยเป็นช่วงกลางเดือนหน้า
ค่ะตื่นเต้นไหมจะ
อ๋อเดือนนี้แล้วนี่
เดือนนี้แล้ว
เอาวันนี้ โอ้ย
กลางเดือนนี้
ลืมวันลืมคืน
ตกลง
อ๋อเหรอ
ตกลงเป็น17 กรกฎาคม
17 กรกฎาคมครับ
ตื่นเต้นไหมคะจะเป็นเจ้าบ่าว
ขอบคุณครับ
เออตื่นเต้นไหมจะเป็นเจ้าบ่าว
คือ มันเป็นครั้งแรกครับผม มันก็
มือสั่นเหรอมือสั่น
มัน ไม่หรอกมันปลื้มปริ่ม มันไม่เป็นไรได้อยู่ครับได้อยู่
ได้ยินกัน
มันรู้สึกว่า มันใช่แล้วแหละ มันถึงเวลาที่เราจะแบบมีครอบครัวจริงจัง ในคนที่อยู่ข้างๆเราแล้วรู้สึกว่าเขาใช่สำหรับเราอะไรเงี้ยแล้วก็
เออ
วางแผนไว้นาน คือเราคุยกันตลอดแต่ว่าเราก็ไม่รู้ว่า มันก็ต้องแบบดูเนาะว่าแบบว่า จริงๆเลิกแหละเลิก
เออ
คือนิดนึงเนาะเราคนไทย tradition เราก็ต้องแบบว่าดูฤกษ์ดูยามที่เหมาะสมอะไรเงี้ยแล้วพอเราแบบมากลางๆดูเนี่ย
อ่า
วันนี้คือคนแต่งงานเยอะมาก
ใช่
แล้วก็เป็นวันที่ดีที่สุดของปีนี้อะไรเงี้ยเราก็รู้สึกว่าเอาละก็วันนี้ก็พยายามแบบว่า
เออ
ทำทุกอย่างให้พร้อมที่สุด ไม่เคยเตรียมงานเองนะก็ต้องมานั่ง ต้องทำนู่นทำนี่เองแต่ว่าผมก็จ้าง wedding planner แหละเพราะว่าเราก็ต้องทำงานเนาะบางอย่างเราก็ไม่ถนัดแต่ว่าจะพยายามลง
เออ
detail เองหมด
ค่ะเหมือนรักครั้งนี้มันสุกงอมแล้วใช่ไหมคะ
อะไร มันดีที่สุดแล้วแหละใช่ด้วยวัยด้วยสิ่งที่เราคุยกันรู้เรื่องเราเข้ากันได้
เออ เออ
จริงๆผมว่าเมื่อก่อนเราอาจจะคิดว่าต้องคบกันไปนานๆนานๆอะไรเงี้ยแต่พอมาถึงวัยหนึ่งอ่ะจริงๆแล้วถ้ามันใช่ก็นั่นแหละนั่นแหละ
เออเจ้าสาวเขาตื่นเต้นไหมคะ
ก็ตื่นเต้นทุกคนนะครับตื่นเต้นครับ ครับ จริงๆจริงๆงานเป็นงานปิดอยู่แล้วอะไรเงี้ยใช่ครับเป็นงานในครอบครัวแล้วก็
เออ
จริงๆด้วยคุยกับผู้ใหญ่ด้วยตอนแรกเราก็แบบอยากจะจัดให้มันใหญ่อะไรเงี้ยแต่ว่าพอเรามาคุยกันดูจริงๆแล้วเราก็มีญาติพี่น้องไม่ได้เยอะ
สโคปเล็กๆอ่า
เพื่อนสนิทเราก็มีไม่ได้เยอะมากด้วยสถานการณ์เรื่องของโควิดต่างๆนานามีการตรวจ
โควิดต่าง
ATK เข้างานจ้างพยาบาลมานั่งแบบจริงจังเพราะเราก็กลัวว่า
ๆเออแป๊บนึงแป๊บนึง
ถ้าสมมติพลาดมานี่แบบไม่รู้จะทำไงเลยนะ
อ่า
ก็พยายามแบบว่าให้ safety ที่สุดแล้วก็พยายาม ทำให้งานดูอบอุ่นที่สุดตามสไตล์พี่เวียร์
อ่า ถ้าเกิดถามถึงความน่ารักของวิกกี้เป็นยังไงบ้างที่เรา
ก็
เออ
มันก็โดนใจเราทุกอย่างแหละแต่ว่า จริงๆมันก็ไม่มีแต่ว่าหรอกก็คือ ด้วยความที่หลายๆอย่างพอเราคุยกันเข้าใจ มีอะไรก็ สามารถคุยกันได้ทุกเรื่อง
อ่า
อะไรอย่างเงี้ยมันก็ทำให้เรารู้สึกว่าเออ ทำไมเราไม่เคยมีแบบว่า หรืออาจจะเราอาจจะลืมแบบว่า feel นี้ไปนานแล้วแต่ว่าพอเรามี feel นี้พอมันเป็นแบบนี้ในวัยที่เราแบบ
เออ
เริ่มแบบนิ่งขึ้นอะไรขึ้นอะไรเงี้ยเราก็รู้สึกว่า
อ่า
เขาน่ารักน่ารักทุกอย่าง
เออ อ่ะเออหลายคนหลายเออดูคลั่งรักนั้นเราว่า
เนาะ ก็ไม่หรอกครับจริงๆก็ไม่ ก็แหมมีความรักมันก็ต้อง
นิดนึง
นิดนึงแต่ว่าเรารู้สึกว่า เออ ไม่รู้สิ พอทุกอย่างมันลงตัวแล้วเนี่ย เราก็ เหมือน อะไรอะไรมันก็จะไปของมันเองเนาะ
เออ จริง
บางทีเราก็ไม่ได้คาดคิดอ่ะเราก็รู้สึกว่าแบบ
จริงเออ
ดีจังเลยแบบว่ามันเหมือนอะไรที่มันง่ายแต่ว่า ดูยิ่งใหญ่สำหรับเรามากขึ้น
จริงๆวิก
คนอยากรู้จักคุณวิกกี้ว่าเขาเป็นใครพี่เวียว่าแบบเขาน่ารักอย่างที่หลายคนเขา
ใช่ ก็นั่นแหละฮะเขาก็เป็นคนที่ perfect คนหนึ่ง
เออ
นะครับผม
จริงเขาโอเคไม่โดนเปิดวาร์ปเยอะ
อย่างหน้าที่การงาน
ผมว่าเขา
เขาเป็นผู้บริหาร
ก็คงไม่ได้ชินเนาะเพราะว่าเขาก็ไม่ได้อยู่ในวงการนี้อะไรเงี้ยแต่ผมก็จะพยายามอธิบายเขาว่า อาจจะต้องเจอเรื่องแบบนี้แบบนี้นะอะไรเงี้ยอาจจะต้องแบบว่าถ้ามีอะไรก็ถามได้ว่าเอ๊ะ เหตุการณ์นี้มันคืออะไรทำไมคนต้องแบบว่ามาขอ
ๆอ่า
add เป็นเพื่อนอะไรเงี้ยผมก็จะบอกว่าไม่มีอะไรใครที่เป็นเพื่อนได้ก็เป็นได้ใครที่เราไม่รู้จักก็เราก็ไม่ต้องรับก็ได้
อืม ตอนนี้เริ่มชินหรือยัง
ก็เขาก็ค่อยๆปรับไปเรื่อยๆครับผมก็จะพยายามแบบบอกเขาว่าวงการเราต่างกัน
เออ
เราก็เป็นห่วงเขานิดนึงก็คือโอเค เราอยู่ในที่สว่างก็อาจจะมีคนอยากรู้เรื่องของเราเป็นเรื่องปกติ
อา
ก็ไม่ใช่เรื่องแปลกอะไรเงี้ยแต่เราก็แค่ทำตัวปกติเราก็ดูแลกันไป
เออ
ก็คงไม่มีใครมาทำร้ายเราหรอก
อะ เห็นคุณแม่บินมาเพื่อ
จริงๆคุณแม่ก็บินมาก็คือบอกเขานานแล้วแล้วก็เขาบอกว่าเออถึงเวลาที่แบบโควิดมันเริ่มซา มาถึงก็ไม่ต้องไปกักตัวอะไรก็มาหาลูกได้เลยเขาก็เลยบินมาแล้วก็กลับมางานนี้ด้วยครับ
อา คุณแม่ <laughs> รู้สึกไง
ใครๆก็ต้องเห่อะ
เออ
เออมันก็ต้องแบบว่าเป็นครอบครัวมันก็ต้อง
เออ
ช่วยๆว่าที่ลูกสะใภ้
เออ
เออแล้วแต่เรียกอะไรก็ได้ <laughs> ครับ จัดที่กรุงเทพครับที่กรุงเทพเพราะว่า
เออ
ส่วนใหญ่แล้ว
เอาอะไรเออ
ญาติๆก็ มีทั้งกรุงเทพและขอนแก่น
เออ
ถ้าเป็นที่ขอนแก่นผมก็จะค่อยแบบว่าหลังงานเพราะส่วนใหญ่เป็นผู้สูงอายุ
เออ
เราก็จะแบบไปกราบไปไหว้เขาทีหลังอะไรเงี้ยครับ
แพลนชีวิตหลังแต่งยังไงบ้างอะคะ
ยังไม่ได้ plan เลยเดี๋ยวค่อยมาถามทีหลังก็ได้
เอออาคิดอยากมีลูกไหมคนก็อยากเห็นเธออยากมีลูก
เออ อายุขนาดนี้เนาะก็ต้องอยากมีอยู่แล้ว30เท่าไหร่นะ30เท่าไหร่แล้ว
<laughs> ลืมเหรอลืมเหรอเออ
เอ้ยไม่ได้ได้หมดครับได้หมด ผมว่า มันก็ต้องเนาะ
มันพร้อมทุกอย่างอะเนาะ
อายุมันก็ต้อง พร้อมเป็นทุกอย่าง ขอบคุณทุกคนนะครับ
เออ